นะครับที่เราจ่ายอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ย4 บาทกว่านะในน้ำมันเบนซินนะจ่ายไปเข้ากองทุนน้ำมัน ที่ผมบอกเอามาชดเชย อ้าวแต่ความเป็นมากองทุนน้ำมันเขาบอกว่าไอ้คนจ่ายต้องเป็น ผู้ค้าไม่ใช่ประชาชน เขาบอกอย่างนั้น ก็ยังงงอยู่ แล้วทำไมมันไปอยู่ในราคาน้ำมันที่ท่านเติมได้อะ ก็ในเมื่อกฎหมายบอกผู้ค้าเป็นคนจ่าย เห็นไหม อยู่กันมา50 ปีเป็นอย่างน้อยแบบนี้ แค่นี้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังทำอีกอันหนึ่งสำหรับประเทศคือสร้างคลังน้ำมันสำรองของประเทศ ภาษาอังกฤษเหมือนงานวันนี้เขาเรียก Strategic Petroleum Reserve ก็คือ SPR เพื่อเป็นระบบสำรองของประเทศ ระบบสำรองของประเทศตัวนี้ ผมจะใช้ เพื่อประชาชน อันที่หนึ่งเพื่อเป็นความมั่นคงของประเทศ แต่น้ำมันเนี่ยมันเก็บนานๆมันจะมีอาการบูดเรามีทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสุก ภาษาผู้ค้าน้ำมันเขาเรียกน้ำมันสำเร็จรูปว่าน้ำมันสุก ไอ้ที่เราเรียกเบนซินดีเซลอะไรเขาเรียกน้ำมันสุก นะครับ แต่น้ำมันดิบคือน้ำมันยังไม่ได้เอามากลั่น ทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้นานก็มีปัญหาเพราะฉะนั้น ผม สิ่งที่จะรื้อทิ้งก็คือเรื่องกองทุนน้ำมัน ผมจะเปลี่ยน จากเก็บเงินมาเป็นเก็บน้ำมัน สมมุติว่าอย่างวันนี้ที่ผมบอกว่าลิตรละ40 กว่าบาทเนี่ยเป็นค่ากองทุนน้ำมัน4 บาทกว่านะประมาณ 10% เราจะได้น้ำมันเข้ากองทุนน้ำมันของประเทศวันละ10 กว่าล้านลิตรเดือนหนึ่งก็ประมาณ 300-400 ล้านลิตรเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็จะมีเงินมีน้ำมันแทนเงินเข้ากับกองทุนน้ำมันปีหนึ่ง 3-4 พันล้านลิตรเป็นทรัพย์สินของประเทศเปลี่ยนกองทุนจากหนี้เป็นทรัพย์สิน แล้วก็เอาน้ำมันตัวนี้มา balance ชดเชยคืนกับ ราคาถ้าขาดทุนที่ราคาที่รัฐบาลกำหนดแทน ตรงนี้ก็จะทำให้คนไทยหลุดพ้นจากเรื่องราคาพลังงานที่ต้องขึ้นกับตลาดโลก ผมพูดสั้นๆเพราะมีเวลาน้อยเดี๋ยวรอกฎหมายผมออก อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องที่ผมคิดว่าต้องรื้อทิ้งก็คือว่า ทำไม ราคาน้ำมันขึ้นลงทุกวันอ่ะ ผมคิดว่านี่ก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกัน ขึ้นลงทุกวันเลย เขาบอกว่า เพราะน้ำมันมันอยู่ในตลาดโลก มันขึ้นลงทุกวัน แต่น้ำมันที่คุณขายวันนี้ที่คุณขึ้นลงวันนี้คุณซื้อมา3 เดือนที่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับราคาวันนี้เลย แล้วมันมาขึ้นลงวันนี้ได้ยังไงอ่ะ อ้าว อันที่สองไฟฟ้าผมไม่รู้จะมีเวลาพูดเรื่องไฟฟ้าไหมไฟฟ้าที่เขาเรียกค่า FT อ่ะพวกเรารู้จักหมดหรอกแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อไม่รู้หรอกคืออะไร FT เนี่ยเปลี่ยนทุก4 เดือน เลยทำให้ราคาไฟฟ้าต้องปรับตัวทุก4 เดือน ถามว่าแล้วมันคืออะไรอ่ะก็คือแก๊สไง วันนี้เราใช้แก๊สเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟฟ้าของประเทศ แก๊สเนี่ยมาจากอ่าวไทยกับพม่านะครับเป็นหลัก อ่าวไทยได้ประมาณ 2,500 ล้านลิตร ล้านลูกบาศก์ฟุต พม่าก็ประมาณ 500-600 แต่เราใช้ประมาณ 5,000 ที่เหลือเอามาปัก LNG เป็นเขาเรียกแก๊สธรรมชาติเหลวมาทางเรือมาจากตะวันออกกลางมั่งจากนู่นจากนี่มั่งเนี่ยมันก็เลยรวมเป็นราคาที่ขึ้นลงตามตลาดโลก เพราะฉะนั้นไฟฟ้าที่เอาแก๊สไปผลิตเนี่ยเขาก็เลยต้องปรับราคาตามตลาดโลก แก๊สก็ขึ้นลงครับไม่ได้อาจจะไม่ถี่เหมือนน้ำมันแต่ขึ้นลงเหมือนน้ำมันมีราคาตลาดโลกเหมือนกันแต่ทำไมเขาปรับได้ทุก4 เดือนอ่ะ แล้วทำไมน้ำมันต้องทุกวันอ่ะ ง่ายนิดเดียวเองครับรู้ไหมครับเขาทำไม เพราะไฟฟ้ามีกฎหมายเขียนไว้ครับ ให้มีคณะกรรมการกำกับดูแล แต่น้ำมันไม่มีครับ